ไม่ต้องไปถึงนู่นก็ได้นะ เที่ยพันกว่าบาท ไม่ต้องไปถึงถึง
มาเที่ยวอ่ะมาเที่ยว
Ходите.
เนี่ยเริ่มเริ่มมีสูงแล้วแต่ตอนนี้สูงแพงเลย เขียน้ำโยนใส่ที่ตกใจ บางร้านมันจะเขียนราคาไว้เลยว่าตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราไปร้านถูกเรา ร้อยสิบสี่
วันนี้มากับกูรูนะนี่ พี่เอหันมาหน่อย นี่พี่เลน โอ้
เนี่ย
แต่คนถ่ายอ่ะกูไม่รู้ <laughs> กูดูก่อน
อืม ตอนนี้มัน
ใส่ข้างใน
เป็นเลกกิ้งถูกเนาะสี่ร้อย
ใส่ข้างในกระโปรง
สี่ร้อยเอง
ไปหาอาจจะถูก
พี่หลาพลาดแล้วครับวันเนี้ย พี่หลาไปกับป๋าพี่หลาพลาดแล้วครับ นี่
ไปแบกก็ตาม
อย่ามาสะกิดนะมบเลย